สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรเลี้ยงวัวทุกท่าน อันนี้จะเป็นหญ้าแปลงหญ้าแพงโกล่า ประมาณ ประมาณเกือบจะยี่สิบวันแล้ว เพิ่งเติมมูลวัวเข้าไปหญ้าก็เริ่มเขียว แต่ว่าจะเห็นได้ว่า จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่จะโตช้า อันนี้ต้องเพิ่มน้ำค่ะ เราจะพาไปดูแปลงหญ้าไนท์นะคะ อายุเท่ากัน ตัวนี้เป็นแปลงหญ้าไนท์อันนี้เพิ่งตัดไปบ้างนิดหน่อย ยี่สิบวันเหมือนกัน แต่จะเห็นได้ว่าหญ้าไนท์จะโตดีกว่า และค่อนข้างที่จะหนากว่า ตัวนี้ตอที่สามแล้วค่ะ ตอที่สาม แปลงหญ้าแพงโกล่าก็ตอที่สามเหมือนกัน ลำต้นเขาก็จะใหญ่กว่า แล้วก็จะแตกหน่อดีกว่านะ ที่สังเกตดูแล้วก็ปลูกง่ายด้วย แต่ว่าค่อนข้างที่จะชอบน้ำ ถ้ายิ่งได้น้ำเยอะ ยิ่งน้ำเยอะก็คือจะโตไวมาก อันนี้ก็จะสูบน้ำใส่ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าใครสนใจสอบถามได้นะคะ โอเค บายบาย สวัสดีค่ะ